สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่อง YouTube Gon Crazybus Thailand อยู่ในขณะนี้นะครับผม คลิปนี้ครับเราอยู่กันที่ร้านแก้วของฝากเมืองกาญนะครับวันนี้จะพามาชมรถบัสนะครับที่แวะร้านของฝากนะครับ คันแรกนะครับรถบัสพัดลมสวยๆนะครับจากชลบุรีนะครับผม สังกัดบริษัทสุนันท์เนื่องจำนงนะครับ รถบัสพัดลมนวพลครับ ทำลายมาใหม่นะครับหล่อมาก สวัสดีครับ แก๊ปสามชั้นเลยนะครับผม พาดูคร่าวๆก่อนเนาะ คันนี้ก็พัดลมเหมือนกันครับผม แก๊ปหน้าหล่อๆเลย ณรงค์ชัยเชื้อศรีนะครับ พาชมคร่าวๆก่อนเนาะ ไปกันต่อเลยครับ สมชายวงศ์สมันนะครับคันนี้ เราจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับเอาไปใส่บาตรได้ฝากได้อร่อยพร้อมกาแฟยามเช้าได้เค้กมะพร้าวอ่อนได้อีกห้าท่านครับสดใหม่จากเตาครับ
ทรงอพอลโล สิบเอ็ดนะครับ คันนี้สีศักดาทราเวลนะครับ
สั่งเลยนะครับสั่งเลยนะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อเค้กมะพร้าวอ่อนได้อีกห้าท่านนะครับ ขนมหม้อแกงตอนนี้จุดขายว่างแล้วนะครับอ้าวขนมชั้นคิวไม่ยาวแล้วครับสองกล่องร้อย
คันนี้เป็นแปดล้อแอร์นะครับผม ลัทธีทัวร์นะ
ข่าวดีครับกายศาสตร์อร่อยมากๆหอมจริงๆกรอบด้วยกายศาสตร์กำลังกวนอยู่ยกใหญ่เลยสามกล่องร้อยครับ
เครื่องเสียงจัดเต็มเลยนะครับคันนี้
ไม่มีกายศาสตร์ที่ไหนถูกใจได้มากเท่านี้ไปลองชิมได้กายศาสตร์สามกล่องร้อยสามกล่องร้อยอยู่โซนด้านหน้ามีคนกวนอยู่สองคนครับมีคนบรรจุอยู่หนึ่งคนถ้าไม่อยากรอนานให้ไปเดี๋ยวนี้กายศาสตร์กะทิสดที่หอมอร่อยสามกล่องร้อยสามกล่องร้อยไปชิมให้หนำใจแล้วให้ซื้อครับกายศาสตร์อร่อยอย่างนี้ไม่ต้องหาที่อื่นนะครับ
สระบุรีสมบูรณ์ทรัพย์ครับ เพียบเลยนะครับวันนี้รถบัส
แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อเค้กมะพร้าวอ่อนเหลืออีกห้าท่านครับกล่องละร้อยลดเหลือแปดสิบห้า
ไปครับแต่พาวนไปดูข้างหลังครับ
กล่องละร้อยลดเหลือแปดสิบห้าครับ เค้กมะพร้าวอ่อนชื่อดังได้อีกห้าท่านครับกล่องละร้อยลดเหลือแปดสิบห้าครับสดใหม่จากเตาครับแล้วก็ขนมหม้อแกงสดสดสองถาดร้อยขนมชั้นและทองม้วนสดรอไม่นานครับรอไม่นานครับ ขนมชั้นและทองม้วนสดถ้าไม่รอรอไม่นานครับ ตอนนี้เค้กมะพร้าวอ่อนเหลือสี่กล่องเท่านั้นครับกล่องละร้อยลดเหลือแปดสิบห้า มาจับจองได้เลยครับเค้กมะพร้าวอ่อนต้องใหม่ขายแป๊บเดียวหมด ออกมาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงสี่กล่องครับใครซื้อเค้กมะพร้าวอ่อนนุ่มคุณภาพดีหนึ่งร้อยลดเหลือแปดสิบห้าได้อีกสี่กล่องครับได้อีกสี่กล่องครับ
พัดลมสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผม ธนพรนะครับ ครับ คร่าวๆให้ชมก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะถ่ายทีละคันให้ชมด้วยนะครับจะรีวิวรอบๆนะครับแล้วคันไหนถ้าขึ้นได้ผมจะพาชมภายในด้วยนะครับผมถ้ามีเวลานะครับถ้าถ่ายทันนะ เยอะเลยนะครับตอนนี้มีแต่พัดลมสวยๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube gon crazybus Thailand ไปด้วยนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวจะพาชมคันไหนนะครับติดตามได้เลย Gon Crazybus สวัสดีครับ